ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี คุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube หนึ่งสามห้าเจ็ด Channel นะครับลาวพัฒนางวดวันพุธที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรชุดนี้เป็นสูตร โครงสร้างชุดที่ลงให้เมื่อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ ในงวดวันจันทร์นั้น ก็เป็นโครงสร้างสิบชุดเหมือนกัน แต่ว่า มันจะมีที่มันเข้านะครับก็คือ สองแปดเนี้ยมันโดนตัดไปสูตรหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดเนี้ยผมเอาเลขไว้เป็นตัวกัน ซึ่งก็คือชุดที่ผมเรียบเรียงให้ในงวดที่แล้วนะครับ ผมเอาสองแปดมาเป็นตัวรองมันมีหกศูนย์กับศูนย์ อา ศูนย์หกกับศูนย์แปดไม่โดนตัด จะมีเจ็ดแปดเนี้ยที่ผมเอามาไว้เป็นตัวตัวกันนะครับ แต่ว่าตัวเด่นตัวรูดไม่มาให้นะเพราะว่าผมไปพะวงกับอีกสูตรหนึ่งจริงๆแล้วถ้าเอาสูตรเนี้ยงวดที่แล้วนะก็ยังมีคนถูกเยอะอยู่ สำหรับตัวเด่นตัวรูด งวดที่แล้วผมก็ไปพะวง พะวงศูนย์นั่นแหละนะ <laughs> ศูนย์ก็ไม่มาให้ซะ อันนี้คือชุดโครงสร้างนะครับโครงสร้าง สิบชุดเน้นตัวนี้เป็นหลัก หลักหน่วย เพราะว่าสถิติเข้าหลักหน่วยมามาตลอด ผมจะไล่ให้ดูนะครับ หลักแสนหลักหมื่นสอง สี่ ห้า เจ็ด แปด สิบบนสี่ครั้งหน่วยบนวันนี้ได้หกกับแปด ฝากความหวังไว้กับหกแปดนะครับถ้าหกแปดเดินมีโอกาสถูก มีโอกาสเฮอยู่ถ้าหกแปดไม่เดินไม่ต่อนี่ก็ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับเพราะว่าเอาสูตรนี้เป็นตัวตัวหลักตัวยืนละ เพราะว่างวดที่แล้วนะ่ะ สูตรสองสูตรเนี้ย มันชนกันนะครับหกแปด หกแปด นะแต่ว่างวดนี้มันไม่ชน อันนี้เป็นสองสี่อันนี้เป็นหกแปดแต่ว่าสองสี่มันมันมันมาอยู่ที่นี่นะครับมันมาอยู่ที่เลขกลุ่มห้าตัวเนี้ย แต่ว่าถ้ามองกันในสองสูตรเนี้ย มันก็ไปคนละทางอยู่นะก่อนที่จะออกงวดที่ออกสองแปด เจ็ดแปดเนี่ย อ่าอันนี้หกเข้าบนอันนี้ศูนย์เข้าล่างนะครับอันนี้สองเข้าบนอันนี้ศูนย์เข้าล่างหกเข้าบนศูนย์เข้าล่าง หนึ่งเข้าบนห้าเข้าล่างมีงวดที่ออก อ่าหนึ่งหก หนึ่งหกนี่แหละที่ไปในทางเดียวกัน ก็ตั้งแต่งวดที่ออกอ่า ห้าห้าหนึ่งสี่เนี่ย ไปคนละทางมีงวดที่แล้วเนี่ยมาเข้า มาเข้าทางเดียวกัน งวดนี้ก็เป็นคนละชุดไปซะ แต่ว่าผมก็ยังใช้สูตรนี้เป็นตัวยืนนะครับ สูตรนี้ก็สวยผมก็พยายามหาอยู่ว่าจะเอา สูตรไหนมาจับคู่กัน ซึ่งมันก็ไม่มีนะ เพราะว่าสูตรเนี้ยผมผมใช้เป็นหลักหน่วยมาหลายงวดละนะครับที่เป็นชุดโครงสร้างสามตัวนั่นนะที่เป็นสูตรสามตัวเนี่ย งวดนี้อ่าสูตรเนี่ยผมปรับเป็นสองตัวซึ่งมันก็เดินดีขนาดนะ เดินตั้งแต่สามสามศูนย์สามนั่นนะ แต่ตัวนี้ก็เดินดีนะครับสูตรนี้สูตรสองตัวเนี่ย ก็เดินดีแล้วก็สูตรนี้เข้าหลักหน่วยมา ตลอดเหมือนกันมีไปเข้าหลักสิบอยู่งวดที่ออกอ่าห้าห้าห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์ห้าเก้าเนี่ยเข้าหลักสิบ แล้วก็งวดแรกที่เดินก็คือ หนึ่งเจ็ดสามสองเนี่ยเข้าหลักสิบนอกนั้นเข้าหลักหน่วยมาตลอดนะครับ เข้าหลักหน่วยมาตลอดแล้วก็ เข้าล่างมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดติดละ สำหรับสูตรนี้นะ อ่ะว่ากันสูตรนี้เอาชุดเดิมก็แล้วกันนะครับ ชุดเดิม ก็จะเป็นสองหก สองแปด สี่หก สี่แปด ห้าหก ห้าแปด หกหก หกแปด เจ็ดหกและเจ็ดแปดบนล่างเน้นไปที่ล่างนะ ก็เดินล่างมา หกงวดละ ทีนี้ผมจะให้ดูสูตรตัดนะครับสูตรที่จะเอามาตัด ส่วนสูตรที่ที่หลุดในงวดที่แล้วมีอยู่สูตรหนึ่งที่มันหลุดที่ตัดสองแปดนะครับผมปรับทิ้งไปละ อ่าเดี๋ยวผมฝากคำเตือนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมลืม ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทสนับสนุนเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ สูตรที่จะเอามาตัดมีสูตรนี้สูตรหนึ่ง ผมจะลองตัดดูนะครับมันจะมีตัวไหนที่ไม่โดนตัด จริงแล้วผมคัดชุดเน้นชุดรองชุดกันให้แล้วล่ะ สูตรนี้มันจะมีไม่เข้าในชุดโครงสร้างก็คืองวดที่ออกห้าศูนย์ห้าหกนะ งวดนี้มันได้หกมันไปเข้าเข้าบนแต่ชุดโครงสร้างสิบชุดนั้นมันเข้าล่างนะครับห้าศูนย์ งวดศูนย์ศูนย์ก็เข้างวดเก้าศูนย์ก็เข้านะครับห้าห้านี่ก็เข้า งวดที่ผ่านมาศูนย์ หกศูนย์สองเข้าที่เลขสองงวดนี้สี่แปดศูนย์ ลองเอาสี่แปดศูนย์ตัด สี่ แปดศูนย์ อ่ามันจะโดนตัดประมาณนี้ แล้วก็ลองสูตรนี้สูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้งวดที่แล้ว ได้ศูนย์ สอง สี่เข้าที่เลขสอง งวดนี้แปด ศูนย์ สองร้อยบนสองครั้งหลักหน่วยบนบวกสี่นะครับ งวดห้าศูนย์เข้าที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เข้าที่ศูนย์ เก้า ศูนย์เข้าที่ศูนย์ ห้า ห้าเข้าที่ห้านะครับ แปด ศูนย์ สอง สี่ หกนี้โดน ห้า หกโดนแปดไม่โดนหกโดนแปด เจ็ด หกก็โดน อ่าสูตรนี้สูตรหนึ่ง เป็นสูตรสี่ตัวนับเรียงตัวนะครับ มันจะ อ่างวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งสองเข้าที่เลขสอง งวดห้าศูนย์เข้าที่เลขห้า ศูนย์ศูนย์เข้าที่เลขศูนย์ เก้าศูนย์มาสองตัวนะครับ แล้วก็ห้าห้าก็เข้า งวดนี้จะเป็นสี่ห้าหกเจ็ด ลองสี่ห้าหกเจ็ดตัด มันจะตัดตัวนี้สองแปด สูตรนี้งวดที่แล้วผมผมไม่ได้เอามาตัดนะมันมีมีไม่เข้าชุดโครงสร้างอยู่งวดหนึ่งก็คืองวดที่ออกศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง อ่าชุดโครงสร้างมันเป็นศูนย์ศูนย์แต่ว่าอันนี้มันได้เจ็ดนะครับเก้าศูนย์ก็เข้าแล้วก็งวดห้าศูนย์ก็เข้า แล้วงวดที่แล้วเข้าที่เลขสอง สองแปด งวดนี้จะเป็นสอง สาม สี่ ห้าใช้หลักพันหลักหน่วยบนสองครั้งบวกสี่ สอง สาม สี่ ห้า มีห้าแปด สี่แปดไม่โดนตัด สูตรนี้ ใช้หลักหน่วยบนบวกแปดนะครับงวดที่แล้วสี่ แปด ศูนย์ สอง งวดศูนย์ ศูนย์เข้าที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เข้าที่อ่าห้าศูนย์เข้าที่ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์เข้าที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หก งวดนี้หก ศูนย์ สอง แปด หก ศูนย์ สอง แปด อ่าหกศูนย์สองสี่ขออภัย หกศูนย์สองสี่นะ หกศูนย์สองสี่ มันก็จะตัด ห้าแปดเจ็ดหก อ่า สูตรสองตัวเนี้ย มันจะไปต่อในชุดเดียวกันหรือเปล่านะ ผมก็ยังสงสัยอยู่ ที่ผมเทียบให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ได้สองสี่ แต่สี่นี่ก็สวยอยู่นะ ไม่มีละสูตรจริงๆแล้วมันมีมีเยอะอยู่ที่ผมทำไว้แต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่เข้ากับชุดโครงสร้างนะครับ ที่ผมทำเป็นสูตรเลขเด่นไว้นะ ก็เยอะอยู่ ส่วนมากมันจะชนที่หกกับแปด เมื่อที่แล้วก็เข้าที่เลขแปดในชุดสามตัวเนี่ย ส่วนมากจะไปชนที่หกกับแปดนะครับสูตรพวกนี้ ชุดสูตรสี่ตัว มีอันนี้สองสามสี่ แต่ว่าถ้าไล่สถิติย้อนหลังไปมันค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่ามันส่วนมากมันจะไปที่เลขล่างอ่าเลขบนนะครับ มีสองงวดหลังสุดนี่แหละห้าศูนย์กับสองแปด วันนี้จะเป็นสองสามสี่ อันนี้ก็เข้ากับชุดสองตัวอ่ะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ก็มีไม่โดนตัดอยู่ตัวเนี้ย นอกนั้นก็โดนตัดอย่างละชุดสองชุด อ่าสูตรชุดนี้อ่ามีหกแปดนะครับ อ่ามีเจ็ดแปดที่โดนตัดไปอีก เจ็ดแปด ผมคัดชุดเน้นชุดเต็งให้นะ ชุดเน้นชุดเต็งก็จะประมาณเนี้ย ผมเอาเลขเด่น เอาเลขเด่นสูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วนะผมไปเอาศูนย์กับหกนะ <laughs> ยังผมชอบศูนย์นะงวดที่แล้วคิดว่าศูนย์น่าจะยังไปต่อศูนย์ก็ไม่มาให้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในในเพจผมก็เอาหกกับแปดนี่แหละไปเป็นตัวเด่นนะครับผมวางหกกับแปด วันนี้อ่ะวางหกกับแปด จัดชุดนี้หรือใครชอบสูตรชุดนี้ ก็เป็นสองกับสี่ก็ลองเลือกเอาแต่ว่า หกกับแปดนี่จะสวยกว่า ชุดเน้นจะเป็นสี่แปดสี่หก ชุดรองหกแปดห้าแปดสองหกสองแปดชุดกันก็จะประมาณนี้นะครับกันนี้สี่ตัว อ่ามันมีสองแปด กับเจ็ดแปดเนี่ยมันออกไปแล้วถ้า ตัดได้ก็ตัดนะครับคิดว่าน่าจะไม่ซ้ำละ ส่วนสี่อ่าสามตัว หก สี่ แปด หก สี่ หก ห้า สี่ แปด ห้า สี่ หก ระหว่างหกกับแปดเนี่ยผมยังชอบแปดเพราะว่า เพราะว่า ผมลองดูแล้วนะ อย่างงวดที่ออกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเนี่ยมันติดเจ็ดมาสามตัวงวดที่แล้วมันก็ยังติด อ่างวดต่อมามันก็ยังติดศูนย์นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมาแปด มีสามตัว แล้วก็มันมาชนมันมาชนกับสูตรเลขเด่นผมก็เลยเลือกที่แปด เพราะว่าผมลองเอาทุกสูตรชนกันแล้วเนี่ยมันเด่นมันสองสองตัวเนี่ยมันก็ยังเด่นเท่ากันนะครับมันชนที่เท่าๆกันเลย บนล่างเน้นบนนะครับ อ่าเน้นล่างขออภัยเน้นล่าง ลองวัดใจที่เลขล่างดู แล้วก็ หลักหน่วยก็ลองวัดใจที่หกกับแปดดูนะครับ พรุ่งนี้วันที่สิบวันพุธขอให้ร่ำให้รวยเฮงๆรวยๆกันมาลุ้นกันนะครับวันที่สิบ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม